เบอร์น้ำมันพราย ศูนย์ แปด สาม สอง หก สาม หก แปด เก้า สอง เบอร์นี้ที่ว่าเรียกเบอร์น้ำมันพรายก็เพราะว่ามันมีเลขที่ร้ายกาจมากๆในเรื่องของการส่งพลังเสน่ห์ประจุแบบแรงๆจุกๆไปเลยเริ่มจากเลขแปดสามเป็นเลขที่ทำให้คนเห็นแล้วหลงเสน่ห์อย่างรวดเร็วตัดสินใจอย่างรวดเร็วว่าอยากจะเข้ามาผูกสัมพันธ์กับคนคนนี้ถ้าเราทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับเสน่ห์กันแล้วแต่เราจะเป็นคนที่เตะตาต้องตาแล้วก็มีคนที่อยากจะเข้าหาเราเป็นคนแรกเป็นคนที่โดดเด่นที่สุดในวงการที่เราอยู่สองเลขที่สำคัญที่ตามมานะนอกจากแปดสามจะมีเลขสามสอง สามสองนั้นเป็นเลขที่มีเสน่ห์แบบ ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเป็นคน มีแรงดึงดูดทางเพศสูงมากดังนั้นแปดสามบวกสามสองจึงเป็นเลขน้ำมันพรายที่ทำให้คนนะหลงเสน่ห์แล้วก็หลงรักอย่างรวดเร็วดังนั้นคนที่ครอบครองก็พึงคิดล่วงหน้าว่าจะเอาเบอร์เนี่ยไปใช้ทำอะไรเพราะเบอร์นี้แน่นอนย่อมส่งผลในเรื่องของการที่มีคนเนี่ยเขาชอบเขารักอย่างรวดเร็วแล้วเราถ้าเอาความรักความชอบนั้นน่ะไปทำให้เกิดประโยชน์กับชีวิตอย่างไรก็ต้องไปวางแผนไปคิดเอาแต่ที่แน่พลังของเลขดึงดูดเสน่ห์อย่างแรงทันทีแน่นอนสองเลขที่ตามมาแปดสามสามสองแล้วยังจะมีสองหก สองหกเนี่ยนะ สังเกตดูให้ดีว่ามันเป็นเลขที่มีพลังงานของการที่มีเงินอยู่ในกระเป๋าที่ใช้มือที่ใช้เงินอยู่กับมือเนี่ยนะเงินผ่านข้อมือง่ายๆเร็วๆเนี่ยมีแล้วเลขหกเนี่ยเป็นเลขของเงินเก็บ เงินที่ลงทุนดอกผลที่ได้มันได้ทั้งคู่ไง คือสรุปง่ายๆคนที่ได้ครอบครองเบอร์นี้พอมีเลขสองหกเสร็จใช่ไหมมันก็จะมีเงินที่ใช้จ่ายเฉพาะหน้ามันก็มีเงินเก็บที่เราลงทุนเอาไว้มันผสานกันแล้วมันเลยกลายเป็นเลขที่ทำให้พูดง่ายๆว่ารวยมีเงินเหลือกินเหลือใช้นั้นใครอยากได้มาครอบครองเบอร์นี้เลขที่ต่อมาก็คือเลขหกสามมันเป็นเลขของคู่เสน่ห์คู่รักแท้ใครครอบครองเลขหกสามนั้นหนึ่งเสน่ห์แรงแน่นอน คนอยากจะเข้ามาเสนอไมตรีมีคนน้นคนนี้เข้ามารวมถึงผลประโยชน์บางทีมันมาแยกกันมันมีมารวมกันนะคือเสนอทั้งไมตรีเสนอทั้งผลประโยชน์แล้วที่สุดท้ายไปทางเราจะเป็นคนที่ได้คัดเลือก คนที่ดีที่สุด สำหรับตัวเรานี่คือเลขแห่งคนที่เป็นคนที่แบบว่าสวยเลือกได้หล่อเลือกได้เลขหนึ่งเลยนะดังนั้นเสน่ห์แรงแล้วก็มีคนมาให้เลือกเลขต่อมาคือเลขสามหกมันย่อมเป็นพลังเสน่ห์ที่ซ้ำซ้อนที่เรียกว่าเบอร์น้ำมันพรายก็เพราะว่ามีเสน่ห์อย่างเร็วอย่างแรงแล้วก็มีคนมาให้เลือกแล้วก็มีมาซ้ำแล้วซ้ำอีกถ้าใครที่ไม่กลัวในเรื่องของการถูกรุมจีบนะใช้เบอร์นี้แล้วเจอแน่นอนไปบริหารเองรู้แต่ว่าเบอร์เสน่ห์แรงแบบนี้เมื่อใช้แล้วนะเหมือนเล่นของเหมือนเล่นน้ำมันพรายถ้าเกิดว่าคนที่พร้อมในการที่จะบริหารความสัมพันธ์จึงเอาไปใช้ได้เลขที่ร้ายกาจที่ตามมาคือเลขหกแปดนั่นคือเลขที่ทำให้มีเสน่ห์ยวนใจมากที่สุด ใครที่ฟังอาจารย์จะรู้ว่าเลขหกแปดเป็นเลขที่อาจารย์บอกเลยว่าในบรรดาเลขทุกคู่นะหกแปดคือเลขที่มีเสน่ห์เย้ายวนใจทำให้คิดถึงทำให้หลงไหลทำให้เกิดอารมณ์พิศวาสแล้วอีกมุมหนึ่งเลขหกแปดมันเป็นเลขที่ใช้ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภได้ดีมากพลังของราหูจะส่งผลดีที่สุดราหูคือเลขแปดจะส่งผลดีที่สุดเมื่ออยู่กับเลขหกซึ่งมันจะทำให้เลขอ่ะมันเกิดพลังหมุนเวียนที่จะกระตุ้นพลังงานอ่ะทำให้เกิดโชคลาภก้อนใหญ่อ่ะเช่นบางคนบอกก็เสี่ยงโชคได้ระดับหนึ่งแต่พอมีเลขหกแปดเข้ามาแล้วอ่ะนอกจากเสน่ห์แรงแล้วนะโชคลาภที่ได้หนึ่งได้ถี่สองได้ก้อนใหญ่ดังนั้นมาครอบครองไปใครที่อยากมีเสน่ห์และอยากมีโชคลาภที่แรงเลขแปดเก้าที่ตามมาเป็นเลขคู่อัจฉริยะความหมายคือคนที่ใช้เลขนี้จะเป็นคนที่มีสมองความคิดนะที่แปลกแหวกแนวแล้วทำอะไรเป็นที่ประทับใจคนนะเวลาที่อธิษฐานจิตเนี่ยนะก็จะได้รับการโปรดปรานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะจะคอยคุ้มครองดูแลและให้พรมากที่สุดเลขเก้าสองที่ปิดท้ายนั้นเป็นเลขที่ตอกย้ำว่าเลขเบอร์นี้เป็นเบอร์น้ำมันพรายจริงๆเพราะว่าลักษณะเลขเก้าสองเป็นเลขที่ทำให้ผู้ครอบครองนั้นน่ะมีลักษณะของความหลงไหลคนเห็นแล้วคนรู้สึกว่าช่างอ่อนหวานอ่อนโยนแต่ในมุมหนึ่งคิดดูแล้วก็มีความเย้ายวนใจตรงนั้นน่ะมันจึงเป็นเลขที่มัดใจคนได้ดีที่สุดนี่คือเลขน้ำมันพรายที่สมบูรณ์แบบใครที่เน้นเสน่ห์แรงๆ จะมีเสน่ห์กับคนรักหรือจะมีเสน่ห์ไปเพื่อการประกอบอาชีพประกอบธุรกิจในสายใดก็แล้วแต่ตั้งแต่งานกลางวันงานกลางคืนงานบันเทิงงานน่าเชื่อถือเลี่ยงไม่ได้ที่ใช้เบอร์นี้จะต้องมีเสน่ห์ประดุจใช้น้ำมันพรายชโลมดังนั้นใคร เน้นเสน่ห์และได้เงินได้ทองปังๆนะครอบครองเบอร์นี้เบอร์น้ำมันพราย